สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิปพี่กับการนะมาให้เล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะที่จะอุ้มคุณนะลงจากคานทองนะคะ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่บนคานทองนิเวศมานานนะคะ แล้วก็ <laughs> มาดูกันนะคะว่าใครนะคะจะพาคุณลงมานะโอเค มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด3กองนะคะ กองแรกกองที่1กองที่2แล้วกองที่3โอเค ก็ขอให้ทุกคนทำสมาธิแล้วก็นึกถึงตัวเองนะคะ ว่าแบบ คนโสดน่ารักอย่างเราเนี่ยใครนะคะ ที่จะอุ้มคุณลงมาเนาะโอเค ก็ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะก็คือกองนี้ ขออนุญาตดูนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะลัคนาราศีนะคะ ไม่คุ้นกับเขานะมีมีน มีพิจิกนะคะ มีเมถุนนะแล้วก็มีพฤษภนะคะ มีนพิจิกนะ มีนพิจิกนะคะ เมถุนแล้วก็พฤษภนะ มีเลข12เลข27เลข3เลข21นะคะ เป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้ อีกนานแค่ไหนนะคะ กว่าที่คนนี้จะเข้ามาอุ้มคุณลงมานะคะ เป็นวันเสาร์นะคะหรืออาจจะเป็นวันเสาร์ที่7นะได้นะคะ เดือนกรกฎาได้นะ วันที่7ได้นะคะนะซึ่งเร็วสุดที่แอนเคยเจอก็คือแบบ เสาร์นี้เลยเสาร์ที่จะถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยได้นะ มาดูกันว่าคนนี้เป็นใครโหโอเค เขาจะเป็นคนที่โชคชะตาส่งลงมาหาคุณนะคะ ให้ได้ไปเที่ยวไปกินไปดื่มไปเดทกับคุณนะ คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกนะคะนะแล้วก็เป็นคนที่ถ้าคุณได้เจอแล้วคุณจะถูกชะตากับเขามาก เพราะเขาจะมีความรู้สึก คือถ้าคุณกับเขาได้เจอกันอ่ะ คุณจะมีความรู้สึกเหมือนกันคล้ายกัน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเขานะคะ แล้วคุณจะเป็นผู้หญิงที่อาจจะชอบดนตรี อาจจะชอบการแต่งตัว ชอบเรื่องแฟชั่น อะไรประมาณนี้ หรือว่าชอบเรื่องแบบทำให้ตัวเองดูอ่อนกว่าวัยได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคนนี้จะเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ชอบดนตรี การแต่งตัวแฟชั่น ประมาณนี้ เหมือนกันก็สลับกันนะคะ มาดูกันว่าคนนี้ที่จะพาคุณลงจากคานทองเนี่ยเขาเป็นใคร โอ้โห คิงเหรียญมาเลยนะคะ1เหรียญก็มา4ดาบ คนนี้เป็นคนนิ่ง บอกเลยว่าเป็นคนที่นิ่งนะคะคำนิยามของเขาคือนิ่ง <laughs> สยบทุกความเคลื่อนไหวนะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรเนาะ เป็นคนที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ คนนี้นะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสในเรื่องงานเงินเป็นหลักนะคะ เรื่องความรักเป็นรองนะสำหรับตัวเขาเนาะ แล้วก็เป็นคนที่รักใครรักจริงนะ สายเปย์ คือถ้ารักแล้วอะค่อนข้างเปย์ให้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนที่บอกคือจะเป็นคนนิ่งพูดน้อยสำหรับคนนี้บางทีจะดูไม่ออกว่าเขาแบบชอบหรือสนใจคุณนะคะ แต่ถ้าคุณจะคุยกับเขาแบบว่าให้เขาแบบพูดเยอะๆ อาจจะต้องคุยในเรื่องของการลงทุนธุรกิจการเงินอะไรประมาณนี้คนนี้จะค่อนข้างชอบในการพูดคุยเรื่องพวกนี้หรือว่า คุยอะไรก็ได้ที่เป็นในลักษณะที่เป็นความมั่นคงในชีวิตอะค่ะนะคนนี้จะค่อนข้างแบบคุย แบบได้ค่อนข้างโอเคนะคะแล้วก็ตัวเขาเองแอนมองว่าน่าจะเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามาด้วยแล้วเขาก็มองว่าคุณก็เป็นโอกาสสำคัญในชีวิตหนึ่งของเขานะคะที่เขาได้เจอซึ่งคนนี้ถ้าได้เจอกับคุณแล้วแอนมองว่าเขาจะค่อนข้างมีความพยายามนะคะนะกับคุณมากๆนะจะค่อนข้างแบบ พยายามอะทุ่มเทในการที่แบบจะได้คุณนะคะแล้วก็ตัวเขาเองอะ ในบางคนคือเป็นคนที่ค่อนข้างติดบ้านนะคะหรืออาจจะชอบนอนอย่างนี้ก็ได้นะคือไม่ติดบ้านก็อาจจะเป็นคนที่ชอบนอนชอบพัก ผ่อนหรือว่าใช้ชีวิตเรื่อยๆของเขาโดยที่ไม่ได้ต้องอะไรมากประมาณนี้ได้นะคะเจอกันได้ผ่านการงานนะคะหรือว่าการเงินตรงนี้ที่ขึ้นมานะคนนี้อาจจะทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวเจ้าของธุรกิจหรือเป็นเกี่ยวกับพวกลงทุนได้นะคะการเงินก็ได้นะทำเป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องการเงินพวกนี้ได้ธนาคารได้นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะเพราะว่าตัวเขาเองค่อนข้างมีความมั่นคงระดับหนึ่งนะสำหรับ คนที่จะเข้ามาอุ้มคุณนะคะลงจากคานทองก็จะประมาณนี้นะ <laughs> สำหรับคนนี้นะคะโอเคจบไปละเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะว่าใครนะคะที่จะมาอุ้มคุณนะลงจาก คานทองนะคะมาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองที่2แอนก็ จำไม่ได้นะคะแต่น่าจะกองนี้แหละเพราะแอนก็เลือกเหมือนกัน <laughs> โอเคมาดูกันว่าลัคนาราศีไม่คุณก็เขามีราศีตุลนะคะราศีกุมนะราศีมังกรนะคะแล้วก็ราศีสิงห์นะมีเลข7เลข25เลข24เลข5นะคะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้มาดูกันอีกนานแค่ไหนนะกว่าที่คนนี้เขาจะมาอุ้มคุณลงจากคานทองอีก9วันไม่ก็9สัปดาห์หลังจากนี้นะคะนะเขาจะมาอุ้มคุณลงนะหรือ ในบางคนอาจจะเกิดวันที่9เกิดเดือนกันยาชอบเลข9แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะขออนุญาตดูตัวตนของเขานิดนึง คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระเปิดเผยนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่ค่อยผูกติดหรือว่ายึดติดกับใครเปิดตัวเลือกนะคือถ้าเกิดว่าเขาคุยกับคุณ ก็มีโอกาสที่เขาจะคุยกับคนอื่นด้วยเพราะว่าเป็นอะไรที่เขาค่อนข้างเปิดตัวเองนะคะแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างมีพร้อมในตัวเองแล้วนะคะอาจจะมีบ้านมีรถหรือว่าเป็นลักษณะคนที่แบบว่า ชอบความมั่นคงเป็นหลักแบบนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่นะคะอาจจะไปนู่นมานี่ตลอดแล้วก็เป็นคนโสดแน่นอนคนนี้นะคะโสดแบบ เปิดตัวเองด้วยแล้วก็ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะนะสำหรับคนนี้นะที่จะ อุ้มคุณลงจากคานทองซึ่งจะต้องเป็นคุณสิที่จะโดนเลือกนะคะเพราะเขาจะอุ้มคุณลงใช่ไหม <laughs> มาดูกันนะคะว่าคนนี้เขาเป็นใครโอ้โหหนึ่งดาบเป็นคนชัดเจนนะคะคนนี้นะเป็นคนชัดเจนในตัวเองนะคะแล้วก็จริงๆคนนี้เขาจะเข้ามาหาคุณแบบตรงๆเลยนะคะแบบเข้ามาฟึบเลยแบบเข้ามาพูดเข้ามาคุยผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียได้นะคะคนนี้นะที่เขาเข้ามาหาคุณเนาะจริงๆตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่พูดจาตรงนะคะตรงไปตรงมานะ เป็นคนไม่ค่อยเก็บอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเขาชอบเขาบอกเลยว่าชอบลุยเข้ามาจีบเลย แล้วแอนมองว่าคุณน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างถูกใจถูกสเปคเขาในลักษณะแบบที่คุณเป็นนะคะนะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำงานเก่งมี passion กับเรื่องที่คุณชอบอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้เขาค่อนข้างสนใจคุณมากๆนะคะ ตรงนี้แล้วก็เข้ามาพูดคุยเข้ามา แบบเข้ามาจีบคุณน่ะ ซึ่งคนนี้จะเข้ามาแบบตรงๆเลย คือจะเข้ามาส่งข้อความ คือถ้ามาทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ คือเขาจะส่งข้อความมาหาคุณ ทักแชทมาหาคุณเลย แล้วก็ค่อนข้างจริงจังลุยในการจีบคุณมากๆนะคะสำหรับคนนี้นะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย ในบางคนอาจจะเคยผ่านเรื่องราวชีวิตมาไม่ค่อยดีนะคะ เขาอาจจะเพิ่งเลิกลากับใครมาก็ได้เนาะ10 ดาบมันขึ้นนะคะ หรืออาจจะเพิ่งจบ หรืออาจจะมีปัญหาชีวิตบางอย่างแล้วเพิ่งผ่านปัญหาเหล่านั้นมาก็ได้นะคะ ก่อนที่เขาจะได้มาเจอคุณนะสำหรับคนคนนี้นะคะนะซึ่งเป็นธาตุลมค่อนข้างชัดนะคะเมถุนตุลกุมนะค่อนข้างชัดมากๆสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ถามว่ามีโอกาสเป็นคนเก่าได้ไหมที่คุณกับเขาเคยมีการจบความสัมพันธ์กันไปแล้ววนกลับมาได้นะคะและการกลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าเขาน่าจะมีคำพูด หรือมีอะไรบางอย่างที่มาคุยมาเคลียร์กับคุณในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ด้วยความที่แอนมองว่าตัวคุณเองน่าจะมีเสน่ห์ ในสายตาเขาณตอนที่เขากลับมานะคะ คุณอาจจะมีเสน่ห์คุณอาจจะมี choice มีความมั่นใจในตัวเองมากๆ แล้วแลดูไม่สนใจเขาแล้วหรืออะไรประมาณนี้มันเลยทำให้เขารู้สึกเจ็บรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายนะคะ ก็เลยจะมีการวนกลับมาตรงนี้นะ อาจจะมีการพูดมาคุยมาเคลียร์อะไรบางอย่างกับคุณนะคะนะ ว่าแบบจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าเขาจะชัดเจนจริงจังแน่นอนนะคะ คุณไม่ต้องกลัวว่าแบบกลับมาแล้วแบบ จะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไหมหรือว่าเขาจะมาเล่นๆไหมอะไรประมาณนี้การกลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นการกลับมาที่จริงจังมากๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบ serious relationship กับคุณนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะนะ ด้วยความที่มัน เจ็บปวดมันผ่านมาแล้วเนาะเหมือนก็อยากที่จะกลับมาทำให้มันจริงจังชัดเจนมากขึ้นตรงนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ โอเคอ่ะเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายของเราเนาะว่าใครนะคะที่จะมาพาคุณนะลงจากคานทองนิเวศนะคะ อุ้มคุณลงมาเนาะขอดูลัคนาราศีไม่คุณก็เขามีราศีเมษราศีมีนนะคะ ราศีสิงห์นะโอเค มีราศีเมษซ้ำ เมษมีนสิงห์นะคะ มีเลข เลข22เลข19เลข18เลข1เป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะ ขออนุญาตดูนะอีกนานแค่ไหนนะคะก่อนที่คนคนนี้จะเข้ามา จริงๆไพ่บอกว่า ฟรีวิวเลยนะในชีวิตคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพร้อมเปิดใจ คนนี้จะเข้ามานะคะไพ่เวลาไม่บอกเนาะไพ่เวลาบอกแค่ว่า จริงๆคุณน่ะเป็นคนที่สามารถมีได้อยู่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีใครเลยนะคุณสามารถมีได้นะคะคุณสามารถมีได้ตลอดด้วยสำหรับคนที่เลือกกองนี้แต่ว่าเป็นตัวคุณเองที่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามตรงเนี้ยซึ่งไพ่ก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพร้อมอ่ะคนนี้จะเข้ามานะคะนะขอแค่คุณเปิดใจเนาะคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีข้อจำกัดอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะนะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่โตกว่าคุณนะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณได้นะคะ เป็นคนที่นิ่งอาจจะมีความ <laughs> เจ้าชายเจ้าหญิงเย็นชาได้นะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการหย่าร้างคืออาจจะมีประสบการณ์ชีวิตมาค่อนข้างเยอะแล้วได้นะคะสำหรับคนนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความพร้อมในตัวเองอะค่ะสำหรับคนที่เขาจะ เข้ามาอุ้มคุณนะ <laughs> ลงจากคานทองนะคะโอเคมาดูกันว่าคนนี้เขาเป็นใครนะคะ เนี่ยเป็นคนที่น่าจะค่อนข้างผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะจริงนะคะสำหรับคนนี้แล้วก็น่าจะผ่านเรื่องราวเหตุการณ์แบบเจ็บปวดมาค่อนข้างเยอะนะคะนะแต่บอกเลยว่าคนนี้ที่เขาได้เจอกับคุณมันเป็นลักษณะโชคชะตานะที่ทำให้ได้เจอกันนะคะคนนี้อาจจะแบบเคยผ่านเรื่องราวรักสามเศร้ามาเนาะหรือว่าอาจจะผ่านปมปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างมาค่อนข้างเยอะเป็นคนขยันเป็นคนอดทนมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคในชีวิตของตัวเองจริงๆภายนอกเขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะอาจจะไม่ได้แสดงแบบความรู้สึกที่เป็นแบบฟีลโรแมนติกหรือว่าเป็นความรู้สึกเขาเรียกว่ายังไงอ่ะอ๋อเป็นความรู้สึกที่เป็น คือภายนอกอาจจะดูนิ่งๆไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเอางี้ดีกว่าแต่จริงๆคนนี้ถ้าเขาได้รักได้ดูแลหรือว่าได้คบกับใครแล้วอ่ะเขาค่อนข้างแบบ ดูแล take care เอาใจโรแมนติกกับแฟนหรือคู่ของเขามากๆนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เขาอาจจะค่อนข้างเป็นที่ปรึกษาให้ได้ดีมากๆนะคะกับคนที่เป็นคู่ของเขาเพราะว่าค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะสำหรับคนนี้นะที่แบบจะอุ้มคุณลงจากคานทองและถ้าคุณได้เจอเขาอ่ะคุณจะรู้สึกโชคดีมากกับการที่มีคนนี้ในชีวิตเพราะเขาจะเข้ามาเป็นเรื่องราวดีๆหรือเป็นเหมือน <laughs> ถ้าได้เจอคนนี้แล้วคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาค่ะจะมีแต่โชคดีเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลานะแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความเสียใจได้ง่ายหรือว่าเป็นคนที่ ถ้าเกิดพูดจาอะไรบางอย่างที่กระทบจิตใจเขาอะเขามีความเปราะบางนิดนึงในด้านของความรู้สึกด้วยความที่แบบเขาผ่านเรื่องราวอะไรมาหลายๆอย่างตรงนี้นะคะนะก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับคุณเนาะ ไพ่เวลาไม่บอกนะคะแล้วแต่ถ้าคุณเปิดใจคนนี้ก็จะเข้ามาเนาะก็จะประมาณนี้นะคะโอเคจบไปแล้วขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย